เผาข้าวหลาม
เอาบั้งเอาบั้งสั้นไปนี่เลย
แม่นสั้นไว้นี่เลยสั้นออม
นี่นะครับเขาใส่อย่างนี้ถังกิโลป่ะครับ
ทั้งกิโลทั้งสองร้อยลิตร
นี่แหละที่ ถังเอามาตัดเครื่องนะครับเนาะ
บ่ได้ตัดเครื่องเด้
หึ
ต้องแทกแทกออกจากนี่ขึ้นมาแหละก็จากนี่ขึ้นมา
อันนี้ใส่เตานะครับนี่เนาะอันนี้เป็นเตาแต่ว่าตัวนี้ประกอบเอง
เตา ประกอบเอง
ประกอบเองแต่ว่าเอา
ออกแบบเอง
เอาเอาบั้งข้าวหลาม วางน้ำรองนี่บ่ครับ
แม่น
อืมแล้วก็ใส่ถ่าน
ใส่ถ่านชุดเดียว
ใส่ถ่านชุดเดียวพอ
พอ
โอ
สองชั่วโมงสุก
้ ก็สิอบดีนะครับเนาะ
หอมพร้อมแล้ว
สิอบดีเพราะว่ามัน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 สิอยู่ในอยู่ในกรอบของ
อยู่ในกรอบ
อยู่ในกรอบของถังไหม
แม่น
โอ้อันนี้เป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งในการเผาบั้งข้าวหลามนะครับ
ไปไปเผาไปออกบูธอยู่โรงแรมเจพีไปออกบูธอยู่
ครับ
งานบุญคนล้านไปออกบูธอยู่งานกาชาด
ครับ ครับ
เขาเจ้าว่าสิมาเผาข้าวหลามจั่งใดควรสิบ่ รบกวนหมู่บ่เขาว่าเขาว่า
โอ้
แต่ว่าขนเขาไปแล้วเขาว่าใส่หม่องเผาข้าวหลามเจ้าซั่นก็เลยซี้ใส่นี่แล้วตัวแนวเผาข้าวหลาม
เลยใส่ ใส่วิธีนี้ นี่แหละเนาะ
เวลาเผาแล้วเขาเจ้าว่า
อันนี้ที่เฮ็ดเป็นฝานะครับเนาะ
แม่นฝามันสิ
นี่เอาใส่ดู สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับพี่น้องครับรับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ บริเวณ ศูนย์เรียนรู้ของ คุณพ่อปุ่น มุละสิวะนะครับ นะฮะวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งการ การเฮ็ด ถังอบบั้งข้าวหลามนะครับพี่น้อง นะครับถังอบบั้งข้าวหลามนะครับซึ่งเพิ่นเอาถังกิโลเฮ็ดนะฮะ ถังละสองร้อยลิตรนี่แหละครับพี่น้องครับ คือสามารถที่ ประหยัดประหยัดถ่านนะครับแบบประหยัดถ่านนะครับ แล้วก็ข้าวหลามก็สุกดีนะครับผม นะฮะสำหรับท่านใดที่ อยากจะเฮ็ดเอาไปเป็นแนวยางแบบอย่างนะครับ พวกที่ท่านที่เฮ็ดบั้งข้าวหลามเนาะพี่น้องเนาะนะฮะพวกที่เฮ็ดบั้งข้าวหลามขายนะครับสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ พอลุงเพิ่นเฮ็ดประสบผลสำเร็จแล้วนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งการเฮ็ด วิธีการเฮ็ดแล้วก็รูปแบบการเฮ็ด ถังอบบั้งข้าวหลามนะครับผม นะฮะ ไปเบิ่งนำกันครับผมฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมในเด้อนะครับหมวดวุฒิหรือคนไทโคครับ ไปครับ
เผาข้าวหลาม
เอาบั้งเอาบั้งสั้นไปนี่เลย
แม่นสั้นไว้นี่เลยสั้นออม
นี่นะครับเขาใส่อย่างนี้ถังกิโลป่ะครับ
ทั้งกิโลทั้งสองร้อยลิตร
นี่แหละที่ ถังเอามาตัดเครื่องนะครับเนาะ
บ่ได้ตัดเครื่องเด้
หึ
ต้องแทกแทกออกจากนี่ขึ้นมาแหละก็จากนี่ขึ้นมา
อันนี้ใส่เตานะครับนี่เนาะอันนี้เป็นเตาแต่ว่าตัวนี้ประกอบเอง
เตา ประกอบเอง
ประกอบเองแต่ว่าเอา
ออกแบบเอง
เอาเอาบั้งข้าวหลาม วางน้ำรองนี่บ่ครับ
แม่น
อืมแล้วก็ใส่ถ่าน
ใส่ถ่านชุดเดียว
ใส่ถ่านชุดเดียวพอ
พอ
โอ
สองชั่วโมงสุก
้ ก็สิอบดีนะครับเนาะ
หอมพร้อมแล้ว
สิอบดีเพราะว่ามัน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 สิอยู่ในอยู่ในกรอบของ
อยู่ในกรอบ
อยู่ในกรอบของถังแหม
แม่น
โอ้อันนี้เป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งในการเผาบั้งข้าวหลามนะครับ
ไปไปเผาไปออกบูธอยู่โรงแรมเจพีไปออกบูธอยู่
ครับ
งานบุญคนล้านไปออกบูธอยู่งานกาชาด
ครับ ครับ
เขาเจ้าว่าสิมาเผาข้าวหลามจั่งใดควรสิบ่ รบกวนหมู่บ่เขาว่าเขาว่า
อ๋อ
แต่ว่าขนเขาไปแล้วเขาว่าใส่หม้องเผาข้าวหลามเจ้าซั่นก็เลยซี้ใส่นี่แล้วตัวแนวเผาข้าวหลาม
เลยใช้วิ ใช้วิธีนี้ นี่แหละเนาะ
เวลาเผาแล้วเขาเจ้าว่า
อันนี้ที่เฮ็ดเป็นฝานะครับเนาะ
แม่นฝามันสิ
นี่เอาครับแบบนี้ โอ้
เรียบร้อย
ประมาณสองชั่วโมงสุกเลย
สองชั่วโมง
อันนี้เป็นจั่งซี้นะครับมันใส่ถังใส่ถังกิโล
ถังกิโลสองร้อยลิตร
ผมว่ามันตัดครึ่ง
อืม
ถังกิโลสองร้อยลิตร
แม่นถังสองร้อยลิตรแล้วเรามาตัด
อืม นี่นะเนาะ
ตัดบาดเราก็มา เอาตัวนี้ให้ดี
มามาเจียปากจักหน่อยบ่ครับ เพื่อให้เพิ่นได้เข้าร่องกัน
บ่เราเราตีออกมาเลย
ฮะ โอ้ตีตีปากออกจักหน่อย
แม่น
อ๋อ ให้ตัวนี้ซุบลงมาเลย
สุกกับโลดเป็นฝาในโต
อันนี้เด้อครับ เป็นเทคนิคใหม่ๆในการเผาบั้งข้าวหลามนะครับ
แถวเราบ่ทันมี
โอ้ ผมบ่เห็นจักเทื่อดอก มีของพ่อลุงนี่แหละ <laughs> นี่ครับ
บาดเอาไปไปเผาอยู่งานบุญคูณลานเขาก็ย้านควันแต่ที่จริงแล้วบัดห่า มันสุกสุกแล้วออกกลิ่นหอมบาดเนาะหอมหอมอิหยังวะ
มันบ่มันบ่
หอมข้าวหลาม
ตอนนี้ อันนี้เราได้เปิดบ่ครับนี่
อันนี้เฮารีเบิ่ง
อ๋อ รีเบิ่ง
รีเบิ่งว่าข้าวหลามเฮามัน
อ๋อ
มันพร้อมที่จะ
เออ พร้อมสิกินแล้วยังติ
กินหรือยังอันนี้เฮารีเบิ่งนี่
สุกแล้วยังแต่ว่าหอมเนาะ
หอม
ครับ
เฮาเปิดปั๊บนี่สิหอมออกมา
โอ
คนก็สิทวง
้
มันสิบ่มีควันเด้
มันบ่ได้ บ่มีควันออกพุ่งเลย
อืมบ่มีควันเลยบ่คือเฮาเผาถ่านบ่คืออิหยังเลย
ครับ
เพราะว่าเฮาใช้ถ่านเป็นระบบความร้อนมัน
ครับ
ถ่านมันก็เบิดในในควันมันแล้วแม่นบ่
อื
เฮาก็มาใส่นี่มันก็มีแต่ความร้อนซื่อๆนั่นถังหนึ่ง
ม เป็นเทคนิคเนาะ
เฮ็ดสองถังเพราะว่ามันบ่ทัน
เฮ็ดสองทาง บ่ทันเนาะ บ่ทันลูกค้า
ว่า <laughs> เลยเฮ็ดสองถัง
ครับอืม
ออกแบบมา
ประมาณใส่ได้จักบั้งครับลงในนี้ในถังเดียวนี่
สี่สิบห้าบั้ง
สี่สิบห้าบั้งเต็มพิกัดเลย
แม่นต่อต่อชุดหนึ่ง
ต่อชุด
สี่สิบห้าบั้งต่อชุด
ครับ
สองถังถือเก้าสิบบั้ง
อืม
นี่วิธีการ
นี่แหละครับ
เผาอยู่นี่ก็ได้แต่เขามาเผาอยู่นี่แหละนี่นี่เขา
บ่ได้ไปออกไปข้างนอกแล้วเนาะ
มาลักเอาไข่หมู่บ้าน
ว่า
เอ้า
อ่ารักกับว่าเป็นนักว่าตัด บอก
มันบ่
ไป
บ่มีผู้ใดก็
เออนี่
นับเอานับเอาแผง
นี่เพิ่นมาจ่ายค่าไข่
ลัก ลักไข่ติครับ
เออเพิ่น
โอ
ลักไข่หมู่บ้านแผงหนึ่ง
้ลักไข่ไคอยู่ดอก ลักไข่แผงหนึ่ง
บาดเดี๋ยวเพิ่นมาบอกเพิ่นมาแกล้งเดี๋ยวร้อยหนึ่ง
เออ
ครับผม <laughs> โอ้
แพงหนึ่ง
มาเอาไข่แผงหนึ่งบ่มีผู้ใดอยู่
ยขอบคุณหลายๆป้า ครับผม
บ้านมาเมื่อเช้าบ้านสิเห็นคนอีกบ้านไก่ซ่องซบลบบ้านไปซ่องบ่เห็นยากอะ เอายาให้ไก่เอามึงกินอยู่นี่เจ้าของไปใส่กูว่าสิจ่ายค่าไข่บ่มีกูกลับไปอีกกันเนาะสันเว้ากันกับ
<laughs>
เออ
ไก่
<laughs> ครับผมครับผมโอ้
นี่นะ
มาเมื่อวานนี่
สุดยอด
บ่เห็นผู้ใดก็เอา
<chuckles>
เห็นแต่ห้อยรถ
ภารกิจหลายช่วงนี้ ภารกิจหลาย
เห็นแต่ห้อยรถม่อมม่อมกูเอาไข่เด้อม่อมมาซั่นดอก
โอ้นี่จับกบทุ่งทุ่งนี่นี่เอาทำนี่ล่ะเอามาใส่นี่บ่เบิด
ไป ประหยัด ประหยัดอีกต่างหาก
ประหยัดถ่าน
กะสุกแล้วซ้ำนี่
แล้วก็
ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งชุดหนึ่งนี่ใส่ชุดหนึ่งนี่
ครับ โอ้ มันอบเนาะ
มันอบความร้อน
สุดยอด สุดยอด
มันเฮ็ด
วิธีการ วิธีการเผาข้าวหลาม ผมว่าถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี่สิมีพี่น้องเอาไปเฮ็ดนำอยู่เดะ
<laughs>
<laughs> ถือว่าเป็นบุญกุศลอีกอยู่เดะ
อ่าได้เลยได้เลย
นะครับ <laughs> นี่
ได้เลยบ่เข้าใจก็ถาม
ครับ
มันสิมีสัดส่วนของมันอยู่
ครับ
การวาง
การเฮ็ดนี่ติ
คือตัวสำคัญมันสิวางอยู่ข้างในเนี่ยเฮาสิเฮาสิวางกับสัดส่วนของข้างในนี่
ครับ
ความกว้างความนี่ของอันนี้ เฮาสิวางสัดส่วน แล้วก็ตัวสำคัญคือหูนี่
อืม อ๋อ มีรูเนาะครับนี่เนาะ
มีหู
โอ้ย มันมีรูตัวนี้ครับนี่มีรู
<laughs>
มีรูระบายอากาศเนาะครับ ข้างล่าง เจาะก้นเนาะเนาะ จักก้น จัก จักปล่อง
ปองเดียว
ปล่องเดียวก็พอ โอ้ สุดยอดเลย นี่นะครับ เจาะก้นจักหน่อย เจาะประมาณส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ
แม่นส่ำนี่ล่ะเกินนี้บ่ได้น้อยกว่านี้ก็บ่ได้
ประมาณส่ำนี้นะครับ
แม่น
อันนี้ก็สินี่มากสิประมาณจักห้าเซน
อ่ะ
อ่า
เจ็ดประมาณเจ็ดเซน
ประมาณเจ็ดเซนเนาะ สูงต่ำเนาะครับเนาะ
แม่นสูงต่ำ
ประมาณนั้นแหละนะครับ อันนี้คือถังสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
ครับผม อืม ถังกิโล
แล้วก็
อันนี้ก็มาออกต่อเอา
มาปาดแล้วก็มาตัด ตัดออกห้าเส้น
ครับ อืม <laughs> สุดยอดเลย
เพราะว่าเฮ็ดห้องไฟให้มันให้มันไฟเร็วขึ้น
ครับ
ความร้อนเร็วขึ้นสุกไวพร้อม
อืม
บ่ทันได้ออกพรรษาตัวนี่มันสิสอบ
สอดแล้วเด้ป้า
เริ่มซ่อนแล้ว
ครับ
นี่หลักเกษตรศาสตร์
นี่ครับ
ใส่หลักของเกษตรศาสตร์นี่
นี่เนาะ
ดก
เห็นเนาะครับเนาะ
แม่น
อันนี้เป็น
คือ
อันนี้เป็นศูนย์เพิ่นเด้อครับนี่เด้อนี่ ศูนย์พี่น้องมาประชุมนี่ หน่วยงานหนึ่งมาประชุมนี่มันก็เอานี่แหละนะครับ ในการที่จะอบรม อบรมให้ความรู้พี่น้องนะครับหม้องนี้เพิ่นเอากันง่ายๆ อยู่กันแบบง่ายๆนะครับแบบพอเพียง
แบบไทบ้าน ห้อมได้ค้ำเลยต้นนั้น
ครับ บักฮุ่งเพิ่นก็ดกเป็นดก พู้นน่ะ
พุดต้น
เกษตรศาสตร์เพิ่น หลักการคือกินแล้วสาด <laughs>
<laughs>
โอ้ยเนาะ จะมาเฮ็ดจั่งใด <laughs>
กินละศาสตร์
ครับ
มันดี
อ่ะ
ออกลูกได้ดี
ครับ ขอบคุณพ่อลุงหลายๆนะครับ ที่ให้ความรู้ พาย่างเลาะเบิ่งกบเบิ่งปลา นะ <laughs>
มาก็คิดคิดว่าสิเอาไปเฮ็ดขึ้นไปพุ่นบัดขึ้นไปโน่นพุ่น
ครับ ครับ
หม้องเฮ็ดไว้
อืม
อุตสาหกรรมเพิ่นก็มาเบิ่งอำเภอเพิ่นก็มาเบิ่งแล้ว
ครับ
เพิ่นให้เป็นสินค้า โอท็อป ของกุดชุมเลยนี่
บั้งข้าวหลามบั้งข้าวหลามเนาะ
ข้าวหลาม แม่น
สินค้า โอท็อป นะครับ
แม่นเพิ่นเฮ็ดอ่าบรรจุภัณฑ์ให้
ครับ มันก็เป็นตาเฮ็ดอยู่เดะ
อุตสาหกรรมเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่า
เป็นการแปรรูปข้าว
มันมันบ่คือแบบเฮ็ดคือแต่โบราณมันมันจั่งใดล่ะเพิ่นว่าแต่ว่าตัวนี้นี่มันสิสะอาด
ครับ
มันสิสะอาดมันสิบ่เปื้อนอิหยังวันเถาะ
ปรุงเอง
แม่น
สูตรของเราเอง
สูตรของเราเอง
ครับ
สูตรของแม่ใหญ่ทองดี
อันนี้สูตรนี้บอกบ่ได้เนาะครับเนาะ <laughs> สูตรของแม่ป้า
<laughs> สูตรของแม่ทองดี
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจั่งพามาเบิ่งนะครับการเผาข้าวหลามจั่งใดนะครับ
เออ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งถังนี้ก่อน
อืม
นะครับ นี่คือถังเพิ่นออกแบบเองเฮ็ดเอง แนวคิดไอเดียเพิ่นนะครับ ใช้ถังกิโลสองร้อยลิตร อ่า ในการที่จะเฮ็ดเผาบั้งข้าวหลามโดยบ่มีควันออกไปหารบกวนผู้อื่น
อืมบ่ได้รบกวนบ่ได้ไปเผากลางเดิน
นะครับ บ่ได้ไปเผากลางเดิ่นแล้วก็เผาในนี้เลยแล้วก็
สามารถออกบูธได้ทุกบูธ
อันนี้ก็ประหยัดนะครับ ถ่านเราก็ประหยัดอีกนำนะครับ แล้วก็สุกหอมเนาะพ่อลุง
แม่น
<laughs>
สุกหอมดี
ครับผม
นี่แหละไอ้พวกหลานมาเผาเขาก็เผาจั่งซี้แหละเขาก็ตั้งอยู่นี่แหล้วเขาก็นั่งเฝ้าเล่นอยู่นำหมู่นี้
อืม สิบ่ได้เคลียร์เดะเนาะ
บ่ได้เคลียร์เลยบ่ได้ไปต้อง
บ่ได้เคลียร์บ่ได้พลิกหน้าพลิกหลัง
ตั้งเวลาใส่เลย อืม
ครับ
บ่ได้
สะดวกสบายดี
เพียงแต่ว่าเมื่อเรามาเบิ่งปั๊บได้ก่อละเลาะเลาะสองชั่วโมงนี่เราก็มาเบิ่ง
ครับ
มาเบิ่งปั๊บ
อืม
มาส่องไฟมันสิส่องแสงสว่างหั้นเนาะสิเห็น
ครับ ครับ
แล้วก็เขาสิเบิ่งว่าปากมันนี่คันมันสุกนี่มันสิขึ้นมาส่ำใด
ครับ
อันนี้คือความไอ้ชำนาญของผู้เผาเขา
ครับผม อืม ก็คือว่าคันสุกเต็มที่เราก็เอาได้เนาะ
แม่น แม่น
มันไหม้บ่ เคยไหม้บ่
บ่
บ่มีไหม้เนาะ
แต่ก่อนนี่ออกแบบเฮ็ดมาทีแรกไหม้
ไหม้นะครับ
ไหม้
เพราะว่าเราบ่สามารถคำนวณได้
มันบาดนี้คำนวณคำนวณถังนี่บ่ได้
ครับ
ก็เฮ็ดแบบคิดคิดไว้ทีแรก
ลองผิดลองถูก
บาดนี้ก็เลยเฮ็ดถังหนึ่ง
ครับ
มาดึงตลับเมตรแล้วมาเฮ็ดเบิ่งเออคิดว่ามันสิคิดว่าดอกคิดเป็นตัวเลขออกมาแล้ว
ครับ
คิดว่ามันสิเป็นไปตามคิดแต่แล้วบั้งข้าวหลามไหม้
ครับ
ก็เลยขยายออกอีกหน่อยหนึ่งขยายขึ้นมาจากจากที่คิดไว้นั้นออกมาอีก
อืม ครับ
ห้าเซน
ครับ
มันก็เลยมาเฮ็ดบาดนี้เลยลงตัวเลย
ครับ
อ่าลงตัวก็จัดการทั้งสองถังเลย
อืม ได้แบบเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าไอเดียแนวคิดแปลกแปลกเฮ็ดจั่งใดจั่งสิ
บาดนี้ไอ้ตัวนั้นตัวนั้นนี่เขาเอาไปเขาไปอบไก่แล้ว
ครับ อบไก่ก็ได้
<laughs> อบไก่ก็ได้
เออ <chuckles> บ่ว่าแต่อบข้าวหลามเนาะครับเนาะอบแนวอื่นอบหมูก็สิได้เดะเนาะ
<laughs> อบไก่ อบไก่ก็ได้ อบหมูอบไก่
ครับ
เอ่อสมมุติว่าพวก หลักปิ้งนี่หลักปิ้งหลักย่างนี่เฮ็ดได้เบิดอยู่ในหั้น
อืม
เอ่อปิ้งกบจั่งซี้ก็เอาใส่หีบแล้วก็เอามาตั้ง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 ไว้
ก็ได้คือกันเนาะ
ได้คือกัน
แต่ว่าเปิดไวแหน่เนาะ
เปิดไว้แหน่บ่ถึง
<chuckles> มันสิไหม้
บ่ถึงบ่ถึงครึ่งชั่วโมง
มันสิไหม้เนาะ
นั้นมันสิไหม้
ครับผม เออ
ตัวนี้บ่บ่คือข้าวหลามเพราะว่าเราคำนวณใส่ข้าวหลาม
ต้อง คำนวณเอาครับ
แม่นแต่ว่าเราคันอยากได้หลายแนว
ครับ
แต่ว่าเราก็ประมาณยี่สิบนาทีพวกปิ้งไก่พวกนี้ยี่สิบนาทีเราก็มาเบิ่งแล้ว
ครับผม
ก็ตัวสุกตัวนั้นเราก็เอาออกไปนำ
ครับผม โอเคเลยครับ อา ขอบคุณพ่อลุงหลาย ๆ นะครับที่ให้ความรู้เทคนิคไอเดียต่าง ๆ ในการที่สร้างอาชีพได้เนาะครับเนาะ การเฮ็ดบั้งข้าวหลามบ้านเรา
สร้างได้ สร้างได้
แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่กับน้องได้นะครับ
สร้างรายได้ได้ ขายมื้อละร้อยบั้งนี่ก็อยู่ได้แล้ว
ครับผม เราขายบ้านเราจักบาท บั้งหนึ่ง
ยี่สิบบาทถึงสามสิบบาท
แล้วแต่บั้งเนาะบั้งน้อยบั้งใหญ่
แม่นแล้วแต่บั้งน้อยบั้งใหญ่
ครับผมอืม
อยู่กับหลักการขายของผู้ขายอีก
ครับผม
แต่บางคนม้วนหนึ่งเขาเจ้าก็มารับไปเราก็ให้
อืม อ๋อ
ให้ยี่สิบบาทถึงเจ้าก็
ก็ให้เป็นราคาส่งไป
แม่นราคาส่งไป
นะครับ อืม
เขาเจ้าก็ไปขายยี่สิบห้าสามสิบ
อืม
สามสิบห้าสี่สิบบาทเขาเจ้าก็ขาย
ขายได้นะครับ
ก็บ่ได้ว่ากันหม้องหั้น
ขายได้เนาะ แล้วแต่เทคนิคไผขายมันเนาะ
มัน มันเทคนิคการขายของไผของมัน
ครับผม
อืมเขาเจ้าก็ก่อเกิดรายได้เขาเจ้าก็มาเอาดู
ครับ
ในช่วงนี้ก็มันติดภารกิจแหน่กับไม้
ครับ
เอ่อทีมงานไม้ก็เบิด
ครับ <chuckles> โอ้ ไม้ไผ่
<laughs> ไม้ไผ่
ยังว่าต้องปลูกไว้เนาะครับเนาะ
ต้องปลูกเตรียมพร้อมไว้เลย
อืม
เตรียมวางแผนล่วงล่วงหน้าไว้นำ
ครับ
เพราะว่าไม้ไผ่นี่มันแค่สองปีปีปีที่สามมันก็ได้ประโยชน์แล้ว
ครับผม
ก็เพราะฉะนั้นก็เลยเฮ็ดเฮ็ดวางแผนไว้
ครับ
ถึงเราเราเฮ็ดได้ลูกมันก็อาจสิเฮ็ดนำหรือบ่เฮ็ดนำก็แล้วแต่
เขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังครับนี่
แต่นี่บ่ถังอบข้าวหลาม
เขาเอิ้น ถังอบข้าวหลาม
แม่น
ไอเดียเนาะ
ถังอบข้าวหลาม
ไอเดียไอเดียจากพ่อลุงเลยแหละ
แม่น <laughs> เลยเลยเป็นคำชื่อว่าเดี๋ยวมันสิเห็นอุตสาหกรรมเลยสิเฮ็ดออกมาแบบว่าข้าวหลามอบถัง
<laughs> ถังอบ เออ
เออนี่นี่เพิ่นเฮ็ดป้ายไว้ให้เพิ่นเฮ็ดอัน
ข้าวหลามอบถังข้าวหลามอบ
เออเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันเนาะที่นี่เออนี่นี่นี่พัฒนาชุมชนเพิ่น
ถัง อ๋อ
เพิ่นออกชื่อให้
ไอเดียติ ข้าวหลามอบถัง อืม เป็นจั่งซี้นะครับ สวนนายปุ่น มุละสิวะ โคกหนองนาโมเดล โอ้ มีข้าวหลามอบถังเนาะ
แม่น
มีกุ้งฝอย มีบักหอยจูบ บักหอย บักหอยนาบ่
มันค่อยจูบเรานี่แหละ
อืม บักหอยจูบนะครับ
เออมันถ่ายรูปออกมามันเป็นแนวนี้
อืม สุดยอดนะครับ เกษตรกร ผมว่าประสบผลสำเร็จแล้วล่ะ ผมว่าในการเฮ็ด